ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยนะครับผมกับเป็นฮานอยของคุณแม่ใจดีนะครับผมก็ได้ หยิบมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผมคุณแม่เพิ่นก็ จดตัวเลขมาโชคก็ได้ มากับคุณแม่นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผม ครับผมจะมีตัวใดเด็ดนะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้ก็ ออกมาปล่อยงัวอยู่ ห้วยใหญ่นะครับผมลงมาจากหน้ากับประมาณจักสี่ห้าโลนะครับผมลงมาปล่อยทางผีเบิงเพราะว่า ผักบุ้งก็ ออกหลายแล้วนะครับผมก็มีแต่ยอดงามๆครับผมกินกับ ตำบักหุ่งนี่ก็ กำลังแซ่บนะครับผม พามาเบิ่งตัวเลขนะครับผม วันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ฮานอย วิ่งสามกับสี่นะครับผม แล้วก็สายลูดนะครับผมสายลูดก็มีสามห้า สามหก สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับผม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับผมก็ลอง พิจารณาเบิ่งนะครับผมแล้วก็ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นกับห้าหกเก้า ห้าหก ห้าเก้า หกเก้านะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับผมตัวเลขที่คุณแม่เพิ่น เขียนมาให้แล้วก็แอดก็ได้จับคู่ให้นะครับผมก็เขียนมา สามสี่ ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมสำหรับฮานอย ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็ขอให้ ได้นะครับผม ได้รัฐบาลได้ฮานอยต้องได้นะครับผมฮานอยนี่เข้า เข้ามาแล้วติดติดกันนะครับผมเข้ามาแล้วก็สามสี่มือแล้วนะครับผมตั้งแต่ ขอมาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ กลางๆป่าเนาะครับผม ที่แรกมันก็เป็นน้ำเนาะครับผมเส้นนี้มันเป็นน้ำขึ้นมาไอ้นี่ก็เป็นเกาะนะครับผมเกาะที่ว่า มาเก็บเห็ดเผิงถ้ำเนาะครับผมเป็นเกาะ เกาะใหญ่นะครับผมแล้วก็ตรงข้ามก็เป็นเกาะอีกนะครับผม ก็คือแบบ หากินง่ายเนาะครับผมคนแถวบ้านแถวภาคอีสานก็หากินง่ายหากิน ปูกินกุ้งกินปลาไปเนาะครับผมก็ถือว่าหากินง่ายอยู่ครับผม มื้อนี้ก็ขอให้รวยๆนะครับผมวันตรุษจีนนะครับผมก็ขอให้ได้รับ โชคก้อนใหญ่กันทุกคนนะครับผมสำหรับสายบุญหรือ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ได้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งนะครับผมเป็นวันตรุษจีน ก็ โชคก็บ่แม่นคนจีนคนเจกนะครับผมก็ขอให้ ได้ ขอให้ เอฟ ซี นะครับผมสายนี้ก็สายบุญทุกคน ขอให้ได้รับโชคก้อนใหญ่นะครับผมหรือจะได้เงินทองไหลมาเทมานะครับผมก็ออกมาข้างนอกครับผมออกมาข้างนอก เดี๋ยวแลงๆจักหน่อยก็สิได้ไปใส่ต้มกุ้งนะครับผม ไปใส่ต้มกุ้งเสร็จก็สิได้รุ่นหวยนะครับผมรุ่นหวย สามโมงครึ่งนะครับผมสามโมงครึ่ง นี่แหละครับผมบรรยากาศแถวภาคอีสานนะครับผมเป็นตาอยู่คือหยังนี่ครับก็บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆนะครับผมครึมๆคือจังฝนจะตก ครับผมบัดนี้ก็สิได้ ขอตัวก่อนนะครับผมก็สิไล่งัวลงไปเรื่อยๆนะครับผมหา หามันกินผักบุ้งไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมถ้า เอฟ ซี ชอบคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ